สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภัยฉบับที่ 2 และพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 ซึ่งประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน ซึ่งมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 ออกประกาศเป็นฉบับที่ 2 ลงวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเพรสชันแล้ว มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลน และเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบน ซึ่งจะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 17 ถึง 20 พฤษภาคม 2563 ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางพื้นที่ และคลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น โดยตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะครับ ให้ประชาชนติดตามข่าวสารประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ สำหรับพยากรณ์ตามรายภาคต่างๆนะครับ มีดังนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ โดยมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-41 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-41 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมาก โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส สำหรับพยากรณ์อากาศและเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่บ่าวสนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และขอให้พี่น้องท่านผู้ชมติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ในช่วงนี้หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวสนด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ